สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันพุธที่ หก พฤศจิกายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นวันหยุดนะ <coughs> เมื่อคืนนี้สารภาพตามตรงไม่ได้ดูบอล ทั้งที่ตั้งใจนะ อยากจะดูคู่ลิเวอร์พูล คู่เรอัลมาดริดนะครับนะแต่ว่าไม่ไหวจริงๆ ยาว <coughs> ตียาวเสร็จจากภารกิจ <coughs> กลับมาทำอะไรเสร็จแล้วก็ ยาวเลยจริงๆ พักผ่อนยาวก็ถือว่าชาร์จพลังงานเพื่อที่จะเก็บแรงไว้คืนนี้ <laughs> ตีสาม นะครับตีสาม Arsenal จะต้องเจอศึกหนักแล้วครับ บุกไปเยือน Sanciro นะ ถิ่นของงูใหญ่อิตาลีนะครับ แล้วเมื่อวานนี้ก็มีภาพนักเตะของเราได้ไปถึงสนาม Sanciro และไป เข้าไปในสนามไปดูการทรีทเมนต์ไปดูการดูแลหญ้าไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้ลงวอร์มลงซ้อมแล้วนะครับ มีหลายประเด็น <laughs> ใครไม่ได้ไปใครได้ไปอ้าวเดี๋ยวว่ากันนะครับ รวมถึงบทสรุปของพี่เอดู ซึ่งผมจะไม่ ไม่พูดถึงปัญหาที่หลายๆสื่อเขา คาดการณ์กันแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะผมไม่พูดแล้วกันอ่ะก็ยังไงก็ฝากไว้ก่อน <laughs> นี่โวเข้าไข่ของเคยเลยนะครับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayเมื่อวานก็ขอบคุณพี่น้องที่สั่งมากันโห ล้นหลามล้นหลามเป็นกำลังใจกันTeeHuayเลยนะครับหมึกแก้วคลาสสิก ขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะครับเห็นหนึ่งร้อยกรัมนี่แต่เยอะนะครับอ่ะพี่น้องบอกก็แบบโอ้โห เยอะมากนะอัดแน่นไปอย่างนี้เลยนะครับพร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดนะครับแล้วก็ ผ่านกับวิธีทำความสะอาดไม่ปรุงแต่งรสแล้วก็ไม่ใส่สารกันบูดด้วยเพราะนั้นจะอยู่ได้ถึงสามเดือนนะแล้วก็แต่ผมว่ามั่นใจครับเปิดแป๊บเดียวครึ่งชั่วโมงก็เกลี้ยงแล้วล่ะ <laughs> ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วย หนึ่งกล่องแน่นๆอย่างนี้ครับสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยถ้าเผื่อสั่งสามกล่องขึ้นไปครับคิดเพียงแค่กล่องละสามร้อยบาทโอ้เมื่อวานพี่น้องพี่เรนูก็กลับมาแล้วนะกลับมาจากต่างประเทศก็แหมเมื่อวานก็ อุดหนุนเลยครับหมูขอบพระคุณมากๆจริงๆ T O N T C R A B ครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่ เอฟ ซี ใหม่ที่ยังไม่รู้จะใส่จะสั่งทางช่องทางไหน ทักมาทางไลน์นะครับ T O N T C R A B นะครับต้นครับจัดการมาได้เลยนะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องของค่ำคืนนี้ อ่าผมคงจะไม่คุยนะเพราะว่าหลายสื่อคง ลงข่าวหมดแล้วเรื่องการไม่ลงรอยเรื่องการ อ่าถูกบั่นทอนอำนาจเรื่องอะไรพวกนี้ผมคงไม่ลงเพราะว่ามันไม่รู้จริงไม่จริง มันไม่รู้จริงไม่จริงนะจะลงข่าวเพื่อจะรู้เพื่ออะไรก็ไม่รู้อะเอาเพียงแต่ว่า ไอ้ที่ข่าวที่ชัวร์แน่ๆคือสิ่งที่พี่เอดูทำไว้ นะครับพี่เอวูพี่เอดูทำไว้ก่อนที่จะ วางมือไปเป็นแบบนี้ดีกว่าสิ่งนั้นผมคงขออนุญาตไม่ลงไปล้วงลึกละกันนะข้อมูลมีเต็มนะทำมีความรู้สึกไม่รู้จะรู้เพื่ออะไร ทีมมันต้องเดินหน้าต่อก็อย่างที่บอกเมื่อวานกู๊ดลักแค่นั้นเองนะไม่ต้องไปอืมมีปัญหานู่นรู้เพื่ออะไร <laughs> ยังไงเขาก็ไปอ่ะ นึกออกป่ะยังไงเขาก็ไปแน่นอนแล้วอ่ะเพื่ออะไร แล้วพูดง่ายคือรับ รายได้จากที่อยู่ Arsenal เพิ่มอีกสามเท่าเป็นคุณคุณไปไหมตอบเอง <laughs> รับเพิ่มอีกสามเท่าแค่นั้นเองนะครับในการไปอยู่กับ นักธุรกิจชาวกรีซคนนั้นอ่ะมาดูพี่เอดูกัสปาร์ดีกว่าว่าสิบอันดับนักเตะ ที่แพงจะแบ่งเป็นสองอย่าง ที่แพงแล้วก็ที่ดูดีนะสิบนักเตะที่แพงและสิบนักเตะยอดเยี่ยมที่พี่เอดูกัสปาร์มีส่วนร่วม นะมีส่วนร่วมในการที่ไปดึงตัวมาใช้ความสามารถอะไรหลายอย่างอะนะครับมาดูกันสิบนักเตะค่าตัวแพงก่อนภายใต้การทำงานของพี่เอดูกัสปาร์นะครับคนแรกคือหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์ครับ พี่ข้าวดีแค่ไลซ์นะครับอันนั้นอันดับหนึ่งเลยหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์ อันดับสองคืออันนี้เป็นการซื้อขายที่ค่อนข้างที่จะดูคลุมคลุมเครือหน่อยเปเป้นะเจ็ดสิบสองล้านปอนด์นะครับ อันดับสามคือคลายฮาวเวิร์ดครับหกสิบสองล้านปอนด์นะอันดับสี่พี่เสือเบนไวท์ห้าสิบล้านปอนด์ อันดับห้าคือคลายเบนเชซุสนะครับจากซิตี้นะสี่สิบห้าล้านปอนด์อันดับหกอันนี้ถือว่ายอดเยี่ยมนะ พี่หมึกโทมัสปาเต้ครับไปดึงมาจากแอตมาดริดเลยนะครับสี่สิบห้าล้านปอนด์อันดับเจ็ดคือ สุดหล่อของเราครับริคาโดคาลาฟิโอลี่ครับสี่สิบสองล้านปอนด์จากโบโลญญานะแล้วก็อันดับแปดยูเลียนทิมเบอร์ครับมาสามสิบแปดล้านปอนด์มาตินเออร์เดนการ์ดครับ จากเรอัลมาดริดสามสิบสี่ล้านปอนด์และอันดับสิบนะครับฟาบิโอวิโอลาจากปอร์โตนะครับสามสิบสี่ล้านปอนด์นี่คือสิบอันดับ ที่พี่เอดูกัสปานมีส่วนร่วมกับพี่มิเกลตาต้องใช้อย่างนี้นะ ใช้ความสามารถทุกอย่างนะเจรจาหว่านล้อมทั้งดูเรื่องการเงินดูเรื่องอะไรหลายอย่างทำระบบ การจ่ายเงินที่ถูกต้องแล้วก็ ยุติธรรมทั้งสองฝ่ายแล้วก็ win-win นะครับทีนี้มาดูสิบอันดับยอดเยี่ยมที่คิดว่ายอดเยี่ยมนะเมื่อกี้แพงนะเมื่อกี้แพงสิบอันดับอันนี้มาดูว่าที่สื่อเขายกว่าเป็นการซื้อที่ยอดเยี่ยมมากเลยของพี่เอดูกัสวังมีใครมั่งมีสิบอันดับนะครับอันดับแรกเลยปฏิเสธไม่ได้ครับเราซื้อมาสามสิบกว่าล้านปอนด์ มาร์ตินเอเดนการ์ดครับจากเรอัลมาดริดโอ้โหคนนี้นี่จนขนาดนี้เรอัลมาดริดก็ยังรู้สึกเสียดายเลยนะครับว่าปล่อยมาได้แล้วยังไงได้ราคาเพียงแค่นี้นะครับแต่ว่าเขาอยู่นู่นแบบโอ้กองกลางเขาเยอะแต่กัปตันมาร์ตินเอเดนการ์ดพอมาอยู่ Arsenal แปลงร่างเลย แปลงร่างเลยแล้วก็กลายเป็น หัวใจสำคัญของ Arsenal ณปัจจุบันนะครับคือมาร์ตินเอเดนการ์ดนะ มาอยู่กับเราแค่สามสิบห้าล้านนะครับแต่ตอนนี้ราคาพุ่งไปโอ้โหร้อยกว่าล้านแล้วนะสำหรับมาร์ตินเอเดนการ์ดอันดับสองนี่ก็ยอดเยี่ยมมากๆครับซื้อมาจาก อ่าอะไรนะตัวของดูได้ลืมชื่ออ่ะวิลเลียมซาลิบาแล้วกันครับตอนนั้นซื้อมาประมาณเกือบสามสิบล้าน นะตอนนี้มูลค่าไปเท่าไหร่แล้วเป็นกองหลังที่ตอนนี้ถือว่าดีที่สุดในยุโรปเลยนะครับดีที่สุดในยุโรปคนหนึ่งนะดีที่สุดคนหนึ่งในยุโรปอ่ะเอางี้ดีกว่านะวิลเลียมซาลิบาครับอันดับสามครับอันนี้แพงเลยร้อยห้าล้านแต่ว่าซื้อมาแล้วทุกคนบอกเลยโคตรถูกเลยหลายๆทีมบอกถ้ารู้ว่าเล่นแบบนี้ราคาอย่างนี้ <laughs> ยอมซื้อครับหนึ่งร้อยห้าล้านครับ พี่ข้าวดิกเกนไรส์นะครับแหมอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะอีกคนหนึ่งครับซื้อมายี่สิบเจ็ดล้านก็คือกราเบียนมากันเยสครับโอ้โหก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ซื้อมาแล้วเนี่ยตอนนี้ก็กลายเป็นกำลังหลักสำคัญนะเป็นคู่หูสำคัญเป็นเซนเตอร์เป็นแผงหลังแผงหลักของ Arsenal เลยนะครับแล้วก็มาถึงพี่เสือเบนไวท์นะพี่เสือเบนไวท์จากไบรตันนี่ก็ซื้อมาท่ามกลางโอ้ซื้อมาทำไม โอ้โหเนาะโอ้ของอะไรไบรตันน่ะสุดท้ายเป็นไงครับมายืนเป็นแบ็คขวาตัวหลักให้กับเราด้วยเล่นได้หลายตำแหน่งสารพัดตำแหน่งเลยสำหรับพี่เสือเบนไวท์ตอนนั้นซื้อมาห้าสิบนะอีกคนนึงก็อย่างที่บอกครับพี่บึกโทมัสปาเตอาจจะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บบ้างแต่ว่าด้วยคุณภาพ นะคุณภาพและสมรรถภาพของพี่เขาตอนนี้มีข่าวลือๆเล่าๆมาแล้วว่าโอกาสที่ Arsenal จะต่อสัญญาให้กับพี่หมึกโทมัสปาเตแบบหนึ่งบวกหนึ่งมีสูงมากมายจริงๆครับตอนนี้ถือว่าฟอร์มพี่เขาดีมากๆ <laughs> ลงสนามให้เราเยอะที่สุดเลย ติดต่อกันเยอะที่สุดตั้งแต่เขาย้ายมานะครับเพราะตอนนี้ร่างกายแข็งแรงคนอะไรจะมาแข็งแรงแข็งแกร่งกับตอนอายุสามสิบกว่า <laughs> พี่หมึกโทมัสปาเต้ครับอีกคนนึงครับอันดับเจ็ดที่ซื้อมาโอ้โหเป็น เป็นแผน B ที่แบบว่าซื้อมาแล้วบอกโหทำให้ลืมแผน A ไปเลยครับก็คือเรโดทอสซาครับซื้อมาจากไบรตันตอนนั้นยี่สิบกว่าล้านเองนะโอ้โหแล้วก็มาถือว่าโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีเลยครับนะแต่ว่าตามถ้าเผื่อตัวผมเห็นนะลงมาเป็นตัวสำรองดูดีว่ะ <laughs> ให้รู้นะ พอเล่นเล่นตัวจริงเล่นตั้งแต่ต้นเกมดูไม่ค่อยโอเค อ่ะเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันครับพี่ดาวิดไลย่าครับนะเราซื้อมาเรายืมมาก่อนปีหนึ่งนะจากเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็ซื้อขาดมาปีแล้วก็ถือว่าเป็นการซื้อผู้รักษาประตูที่ ค่อนข้างดีเลยนะครับเหนียวแน่นหนึบดับนะเอ่อไม่เก่งจริงไม่เจ๋งจริงนะกินพี่แกยากสำหรับพี่ดาวิดไลย่าครับกราเบียนมาติเนลลี่ครับซื้อจากอีทูนัวครับหกล้านเจ็ดล้านเองตอนนั้นตอนนี้มูลค่าไปเกือบร้อยแล้วสำหรับกราเบียนมาติเนลลี่ครับรอฟูมฟักรอความเก่งอะไรให้มันรอทักษะรอการเรียนรู้อีกหน่อยนะเขาจะเป็นคนที่เก่งมากๆสำหรับกราเบียนมาติเนลลี่นะครับแต่จะต้องมีวันที่เขามีลงเล่นคู่กับริคาโดคาราฟิโอลี่ด้วยนะ <laughs> ช่วงหลังพอมันได้เล่นด้วยกันรู้สึก แผ่วๆหายไปนะครับแล้วก็คนสุดท้ายก็ถือว่าโอเคเลยนะครับก็คือหกสิบห้าล้านจากเชลซีครับไคฮาแวร์ตนะซึ่งตอนนี้กำลังโชว์ฟอร์มยิงได้เกือบทุกนัดเลยเป้งปังเป้งปังจริงครับนี่คือสี่อันดับนักเตะที่พี่เอดูกัสปานครับมีส่วนร่วมนะกับ พี่ข้าวกับพี่มิเกลเตต้าในการสรรหานักเตะมานะครับคือผมจะไม่ลงลึกแล้วนะคือเข้าไปแล้ว bye bye อย่างที่บอกนะไม่เอาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววินาทีวินาทีนี้มุ่งหน้าไป Sanciro ครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เราจะต้องไปเจอกับ Inter Milan ทีมอันดับสอง นะรองจ่าฝูงของกัลโช่เซเรียอานะครับไม่ธรรมดาสำหรับปีนี้เลยนะเอ่อเป็นทีมที่เก่งทีมหนึ่งนะปีนี้หลุดขึ้นมาแล้วเราจะจะเจอทีมเก่าด้วยจะเจอคนเก่าด้วยนะ อ่ามาติคิยานใช่ไหม <laughs> น่าจะเจอนะมาติคิยานด้วยนะครับ Inter Milan ครับผลงานในอ่า กัลโช่เซเรียอาถือว่า ดูดีเลยนะครับตอนนี้อยู่อันดับสองเป็นรองนาโปลีและเดี๋ยว จบจากแมตช์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย เขาต้องไปเจอนาโปลีเออและมีข่าวว่าเขาจะเก็บตัวสำคัญไว้บางตัวเหมือนกันเหมือนของเราเหมือนกันของเราก็กลับไปเจอศึกหนักกับเชลซีนะครับอือหือก็ มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายอะนะว่าแต่ละคนแต่ละทีมผู้จัดการแต่ละทีมแต่ละคนของแต่ละทีมจะทำยังไงตัวของเซียโมเน่อินซากินะครับก็เป็นโค้ชของ Inter Milan นะก็ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ผลงานของ Inter Milan นะ ต้องบอกอย่างนี้ ล่าสุดเนี่ย เขาผ่านแมตช์สำคัญมานะครับ ในการโชว์ซีเรียอาเนี่ยเสมออินเตอร์เสมอเสมอจูเวนตุส สี่สี่ นะแล้วก็บุกไปชนะเอมโปลีมา สามศูนย์ แล้วก็เมื่อล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่สี่เปิดบ้านชนะเวเนเซียไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็แชมเปี้ยนลีกล่าสุดก็บุกไปชนะยังบอยเบิร์นมาผลงานในการโชว์ซีเรียเอดีนะครับบุกไปชนะโรม่า หนึ่งศูนย์ นะเปิดบ้านชนะโตริโน่ สามสอง แล้วก็ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ชนะเซเวสเซเวตด้านะครับไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ชนะอูดิเนเต้อูดิเนเซ่ สามสอง นะครับแมตช์ที่ล่าสุดที่แพ้ในการโชว์ซีเรียอาคือการเปิดบ้านแพ้เอซีมิลานคู่รักคู่แค้นร่วมเมืองนั่นเองครับหนึ่งประตูต่อสองนะ Inter Milan บุกไปเสมอแมนซิตี้ด้วยนะครับ ใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ ศูนย์ศูนย์ เพราะนั้นก็ถือว่าเขาก็มีมีผลงานที่ค่อนข้างโอเคเลยอ่ะสำหรับตัวของทีมอินเตอร์อินเตอร์มิลานนะครับตัวของตูรามนะก็ตอนนี้เป็นดาวซัลโวสูงสุดครับมากัสตูรามมีอ่าลาเตโลมาติเนสนะครับคู่หูคู่ฮาของเลโดเมสซี่นะในอาร์เจนตินาก็อันตรายนะเฟรซี่ก็อันตรายนะครับโอ้ลุมฟรีนะพวกนี้ แหมก็ถือว่าเราก็ไปเจอศึกหนักละกันนะครับเพราะทำยังไงได้มันก็ต้องเจอแหละเมื่อเวทีแชมเปี้ยนลีก มันเป็นเวทีสุดยอดที่รวมเอาคนเก่งๆเท่านั้น <laughs> รวมเอาคนเก่งๆรวมเอาทีมเก่งๆเท่านั้น ที่ จะมีสิทธิ์ลงเล่นได้อ่ะพูดได้ง่ายตอนนี้ครับ Inter Milan ก็มีปัญหาตัวของคาร์ลอส อากุสโตแล้วก็ตัวของอ่าคริสเตียนอาร์นี่แค่นั้นที่มีอาการบาดเจ็บครับนอกนั้นก็ถือว่า ถือว่า full team นะทั้งผู้รักษาประตูแยนซอมเมอร์ก็ถือว่าเก่งนะจากจากสวิตนะคนนี้เมื่อฤดูกาลก่อนยังอยู่บาเยิร์นแล้วก็ใช่ไหมใช่แล้วก็ย้ายมาอยู่ Inter Milan ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีครับตัวของเบนจามินพาวานเนี่ยพาวานก็อดีตเด็กเก่าเสือใต้นะครับตัวของเซฟานเดวิดนะครับแล้วก็บอสโตนี่โอ้แดเมียนเบเลล่าเซเดนสกี้มาติคิยานเนี่ยโอ้เดี๋ยวเราเจอแน่ก่อนแล้วก็เฟเดริโกดีมาโกนะครับรวมถึงมาคัสซูรามกับโรตาโรมาติเนสก็ถือว่าเป็นสองกองหน้าที่ แหม นะอันตรายนะครับสามห้าสองนี่คือระบบของซิโมเน่นะครับก็ ซิโมเน่อินซาคีนะนะเพราะนั้นก็เดี๋ยวก็ต้องวัดใจกันดูครับนะ ในขณะที่ผลงานล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเราไม่ค่อยได้เจอกันนะ ล่าสุดที่เจอก็คือแมตช์อุ่นเครื่องเมื่อปี สองพันเจ็ด ดูคิดดูไปกี่ปีแล้ว ปี สองพันเจ็ด ตอนนั้น Arsenal ชนะ สองหนึ่ง ย้อนกลับไปปี สองพันสาม ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบแบ่งกลุ่มนะตอนนั้นอยู่รอบแบ่งกลุ่มอยู่กรุ๊ป บี อยู่ร่วมสายกันบ้านใครบ้านมัน ไม่ใช่บ้านใครบ้านมัน บ้านใครบ้านมันคือเล่นในบ้านนะพังทั้งคู่นะเราเจอก่อนนะครับเราเล่นในบ้านเราถูกอินเตอร์บุกมาขย้ำเลยสามลูก สามลูกตอนนั้นอาร์แซนเวนเกอร์ยังอยู่นะครับเล่นในบ้านนะโดนอินเตอร์บุกมาขย้ำสามลูกแต่พอกลับไปเล่นที่ Sanciro ครับเหตุการณ์ช็อกโลก <laughs> Arsenal บุกไป ขย้ำงูใหญ่ห้าประตูต่อหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่กลัวนะในการที่เราจะไปเยือนเขาที่ Sanciro สนาม Sanciro เนี่ยถือเป็นสนามที่คลาสสิกนะแล้วก็สนามที่เก่าแก่แล้วจุคนดูที่เยอะมากๆนะเป็นอ่าเป็นสนามที่ใช้ทั้งสองทีมใช้ร่วมกันเป็นสนามเหย้านะครับก็คือทั้ง เอ ซี มิลานนะปีศาจแดงดำรวมทั้งอินเตอร์มิลานด้วยนะครับก็ อ่ะก็ต้องว่ากันนะนะต้องสู้กันนะครับมาของเราบ้างเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้มีภาพนักเตะครับแล้วก็ ล่าสุด confirm นะครับพี่ข้าวเดแคลนไรซ์ไม่ได้ไปด้วย ไม่ได้ไปด้วยนะครับก็ต้องมองไว้สอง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 สาเหตุหลักคือไม่ได้ไปเพราะอะไรต้องการเก็บหรือเปล่า ต้องการเก็บไหมเก็บเพื่อที่จะเก็บไว้กับเชลซีไหมเพราะตอนนี้คนที่ไปด้วยคือมาร์ตินเอเดนการ์ดครับลงสนามใน session สุดท้ายที่โชบายแล้วนะแล้วก็ไปที่มิลานเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับอยู่ที่ Inter Milan เรียบร้อยแล้วด้วยก็คาดการณ์ว่าน่าจะลงประสานงานกันนะโดยมีพี่หมึกโทมัสปาเตนะครับเพราะนั้น เก็บตัวพี่ข้าวหรือว่ามีอาการบาดเจ็บอันนี้ไม่แน่ใจอ่าแต่ว่าไม่ได้เดินทางไปด้วยแน่นอนแต่ดูทรงแล้วน่าจะเก็บไว้ นะครับน่าจะเก็บไว้เพราะว่าตอนนี้แดนกลางเราค่อนข้างที่จะโอเคนะครับแล้วอาจจะมีอาการฟิตไม่เต็มร้อยก็คงจะตั้งคงจะต้อง อ่ะถ้าเห็นลู่ทางว่าเห็นแนวทางว่ามีอาการไม่ค่อยดีไม่เอาไปไม่ฝืนใช้ผมก็โอเคนะครับสำหรับพี่ข้าวเดแคนไลซ์เพราะว่าเขาเองเขาก็ลงมาตลอดเลยเห็นไหม ลงมาตลอดก็มีโดนแบนไปแมตช์เดียวเท่านั้นหลังจากนั้นลงยาวๆติดๆเลยเพราะนั้นมีก็มีโอกาสที่แบบมันจะตึงๆนะก็ถ้ามีอาการไม่เต็มร้อยไม่ฝืนใช้ผมว่าโอเคนะเพราะฉะนั้น โอกาสของเราวันนี้ครับพี่เสือเป็นไว้น่าจะกลับมาแล้วนะน่าจะกลับมาแล้วรูปเกมนะครับไม่ใช่รูปเกม การคาดการณ์นะการคาดการณ์ก็น่าจะเป็น พี่ดาวิดลาย่าลงเป็นตัวจริงแน่นอนพี่เสือเป็นไว้น่าจะกลับไปยืนแบ็คขวาครับคู่เซนเตอร์เราทั้งคู่สมบูรณ์ สมบูรณ์มากๆนะแล้วก็ยูเลียนทิมเบอร์ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับเล่นทางซ้ายได้แน่นอนนะคาราฟิโอลี่ต้องรอเดือนหน้านะครับต้องรอเดือนหน้าหลังทีมชาติไปค่อยว่ากันสำหรับตัวคาราฟิโอลี่ทีนี้มาดูแผงกลางเนี่ยแผงกลางเราจะเล่นยังไง อ่าเราจะเล่นยังไงในการไปเยือน Inter Milan นะครับเราจะใส่ดูแลพี่หมึกพงษ์พี่หมึกโทมัสปาเตลงแน่นอนกัปตันมาร์ตินเอเดการ์ดมีชื่ออย่างนี้ผมว่ามีชื่อลง ได้ลงแน่ๆนะจะเป็น พี่หมึกโทมัสปาเตกัปตันมาร์ตินเอเดการ์ดหรือเปล่าแล้วก็กับมิเกลเมริโนอันนี้ก็ว่ากันอีกทีสามคนนี้นะครับ หรือจะเป็นพี่หมึกโทมัสปาเตกัปตันโอเดนการ์ดแล้วก็อีธานจะส่งลงน้ำไหมอันนี้ก็ต้องวัดใจพี่ต้า นะครับในเมื่อเราไม่มีพี่ข้าวดีกันไลซ์แน่นอนแล้วเนี่ยนะขวาซาก้าซ้ายมาติลี่ก็ต้องก็ต้องเอาเท่าที่มีอยู่นะครับแล้วก็หน้าก็จะเป็นคายฮาวเวตนะครับอย่างนี้หรือเปล่าก็เดี๋ยวดูกันหรือจะเล่นระบบ สี่ สี่ สอง นะเอาพี่หมึกทุมาปาเตจับคู่กับอ่าเมริโน่เลย นะแล้วก็อ่าเอากาเบรียลมาติลี่แล้วก็บูโยซาก้าแล้วเอาโอเดนการ์ดหน้าต่ำแล้วก็คายฮาเวตมันก็ออกได้หลายอย่างนะก็ต้องดูอย่าประมาทครับ เพราะว่าพี่ต้าไม่ประมาทอยู่แล้วล่ะไม่อยากจะใช้คำว่า ไม่อยากจะใช้คำว่าอย่าประมาท ผมบอกมั่นใจว่าพี่ต้าเขาก็ต้องรู้อะว่าเราไม่ควรประมาททีมพวกนี้นะ ถือว่าเก่งอ่ะ Inter Milan เนี่ยผมเป็นทีมหนึ่งที่เก่งและเขี้ยว ใช้คำว่าเขี้ยวกินยากนะทุกทีมอิตาลีจะเป็นแบบนี้ตลอดอ่ะนะเราไปเยือนแอตแลนตาเราก็เห็นแล้วเราก็หืด <laughs> หืดจับนะครับแล้วก็ความอันตรายของ Inter Milan ก็อย่างที่บอกครับทั้งมาคัส ตูรามทั้งเลาตูโรมาร์ติเนสนี่แม่งก็โอ้โหอย่าเผลออย่าพลาด นะครับอย่าเผลออย่าพลาดอันตรายทุกเม็ดเขาระดับ world class ไปแล้วนะเอ่อต้องใช้คำว่าอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในการที่เราไปเยือน Sanciro ครับแล้วก็อันดับตอนนี้เราอยู่อันดับเก้านะแล้วก็ Inter Milan อยู่อันดับเจ็ด มีเจ็ดแต้มเท่ากันทั้งคู่นะมีเจ็ดแต้มเท่ากันทั้งคู่เลยเพราะฉะนั้นก็ เสมอ เสมอได้ออกมาโอเค เอาแบบปานกลางๆนะเสมอได้ออกมาโอเคมีหนึ่งแต้มโอเค เพราะว่าเขาเป็นทีมใหญ่ แหมทีมและตอนนี้กำลังคั่วแชมป์กับกาโชเซเรียอากับนาโปลีด้วยนะครับต้องดูว่าตัว ตัวของอินเตอร์เขาเองเขาก็ต้องมีความภาวะพะวงเหมือนกันเราก็ภาวะพะวง เพราะว่าเดี๋ยวเรากลับไปแล้วเจอ เอ ซี ของเขาจะต้องศึกจริงจ่าฝูงเลยนะ กับนาโปลีเลยอ่ะอ่าเพราะฉะนั้นก็ มันก็ต้องวัดกึ่นของโค้ชทั้งคู่แหละว่าจะเอาอยัางไงจะใส่สุดไหมนะเพราะว่ามีโปรแกรมลีกหลักอยู่ ทั้งทั้งคู่เลยนะเพราะฉะนั้นก็ อ่ะก็ประมาณนี้ผมว่าประมาณนี้นะ เสมอได้โอเคแต่เพื่อชนะได้ก็นะอ่าเป็นโบนัสก้อนใหญ่เลยละกันแต่ถ้าเสมอได้ถือว่าโอเคนะครับแต่แพ้กลับมาก็เหนื่อยหน่อย <laughs> เสียงอะไรต่างๆมันคงจะดังขึ้นโนเสียงอะไรนะแต่ถ้าเผื่อมีแต้มกลับมาได้จาก Sanciro ถือว่าโอเคนะครับก็เดี๋ยวมาว่ากันนะใน ใน ค่ำคืนนี้ตีสามนะครับอ้อข่าวล่าสุดมาโคพาเมอร์เจ็บ โคพาเมอร์ของเชลซีครับในแมตช์ที่วันก่อนนี้ ไปเตะกับแมนยูแล้วเสมอแมนยูมานะข่าวล่าสุดอัปเดตมานะครับว่าโคพาเมอร์ครับต้องพักสามสัปดาห์ นะ จะพลาดในเกมที่จะเตะกับ Arsenal ในวันอาทิตย์นี้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ รวมถึงต้องถอนตัวออกจากทีมชาติใน FIFA Day ล่าสุดด้วยนี่คือสิ่งที่ทีมต่างๆเริ่มเจอแล้วนะครับเชลซีก็เจออ่าแมนซิตี้อ่าตัวของแมนซิตี้เจอแล้วนะแล้วเมื่อคืนก็เละเลยนะครับโอ้นานๆจะเห็น จะเห็นซิตี้เละนะเมื่อคืนนี้นะเชลซีประสบปัญหาบาดเจ็บแล้วนะแมนยูก็บาดเจ็บแล้วของเรานี่กำลังกลับมา เราบาดเจ็บมาแล้วแต่กำลังกลับมาเพราะนั้นแต่ละทีมจะเจอปัญหาแบบนี้กันละและโคพาเมอร์ตัวหลักด้วยนะก็ถามว่าเป็นข่าวดีไหมก็เป็น ก็เราก็เหมือนว่าเบาๆไปหน่อยเพราะว่าโคพาเมอร์ก็ต้องยอมรับว่าพี่แกคม <laughs> คมนะครับอ่ะพูดถึงสรุปการแข่งขันเมื่อคืนหน่อยครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านต้อนรับ อดีต เด็กเก่าชาบี้อลองโซ่แหมรับน้องไปหนักเลย สี่ศูนย์ ฟอร์มยังร้อนแรงจริงๆเลยสำหรับตัวของลิเวอร์พูลครับโดยเฉพาะดีอาร์ตเนี่ยแฮตทริกไปเลยฮะแฮตทริกแล้วก็คักโป้ยิงไปอีกหนึ่งนะครับ ลิเวอร์คูเซ่นปีนี้ไม่เหมือนเดิมต้องบอกว่าไม่เหมือนเดิมนะสำหรับไบเออร์ลิเวอร์คูเซ่นนะครับแล้วก็ข่าวแว่วๆมา แว่วๆมา ถ้าเผื่อฤดูกาลนี้ไม่ประสบความสำเร็จมีสิทธิ์ที่ชาบี้อลองโซอาจจะออกไปโบยบินนอกประเทศก็ได้ใครจะไปรู้นะก็ประมาณนี้นะครับลิเวอร์พูลชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์ตอนนี้หนาว อยู่ในพรีเมียร์ลีกก็หนาวครับตารางในแชมเปี้ยนลีกก็หนาวนะก็หนาวไปเรื่อยๆ หนาวไปเรื่อยๆครับเรอัลมาดริดครับนี่แหละทีมที่กำลังมีปัญหาปัญหาอะไรครับปัญหาภายในทีม อันนี้เดี๋ยววันหลังผมเจาะให้การมาของเอ็มบัปเป้มันดีจริงหรือเปล่าการมาของเอ็มบัปเป้ทำให้บรรยากาศในห้องแต่งตัว ร้อนระอุไหมเอออันนี้มีปัญหานะครับนักข่าวมาเจาะมาเลยจูดเบลลิงแฮม ไม่มีความสุขแล้วกับเรอัลมาดริดตอนนี้เกิดอะไรขึ้นโอ้โหนะเปิดบ้านล่าสุดเจอเอซีมิลานอัดไปสามประตูต่อหนึ่ง นะโอ้ก็ โอ้โหตอนนี้ผมว่าปัญหาภายในของมาดริดหลังจากที่เมื่อปีก่อนขึ้นจุดสูงสุดอีกแล้วนะปีนี้มาไม่ดีนะครับสปอร์ติ้งลิสบอนครับโอ้โหเกียวเคเลสที่มีข่าวกว่าเรา นะมีข่าวกว่าเราเหลือเกินครับแล้วก็ ช่วงของตลาดหน้าหนาวเปิดมาผมว่าเอาแน่นะครับคงจะต้องมีการแย่งตัวซื้อตัวเพราะเกียวเคเลสเขาก็ประกาศแล้วบอกว่า เขา จะขอไปนะก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านเนี่ยก็หลายทีมลุกขึ้นตาเป็นมันน่ะคงจะเป็นว่าการไปเซ็นสัญญาก่อนแหละแล้วก็ ค่อยเอามาท้ายฤดูน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าเพราะถ้าเผื่อเอามาตอนนี้ก็ใช้งานอะไรไม่ได้นะครับสำหรับเกียวเคเลสเมื่อวานนี้เกียวเคเลสก็แม่โชว์ฟอร์มได้ดุเดือดจริงๆครับยิง แฮตทริกใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเลยครับหงายท้องเลยฮะ ตีหนึ่ง <laughs> นานๆจะเห็นซิตี้เละอย่างเงี้ยนะครับนะแล้วก็ พี เอส วี ไอโอเฟนครับชนะจิโรนาไป สี่ศูนย์ ตัวของไดนาโมซาเกร็บชนะสเลวานบาซิลาวาไป สี่หนึ่ง นะครับโมนาโกแกร่งนะครับบุกไปชนะโบโลญญาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์เดี๋ยวเราต้องเจอโมนาโกด้วยนะดอร์ทมุนด์ครับชนะสตวมกราสไป หนึ่งศูนย์ ครับเซลติกคืนฟอร์มนะอัดอาเบไลซิกอันนี้ก็ผิด พลิกล็อกนะเพราะอาเบไลซิกดูเหนือกว่าจากเซลติกแหละเล่นในสกอตแลนด์เลือดสกอตมันเข้มข้นชนะไปสามประตูต่อหนึ่งครับลิวเสมอจูเวนตุสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็เป็นผลการแข่งขัน ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อคืนนี้และคืนนี้ <laughs> คืนนี้ครับโอ้โห นะ คลับบรูกจะเจอแอสตันวิลล่าตอนเที่ยงคืนสี่สิบห้า เตะก่อนเพื่อนเลยนะแล้วก็มีตัวของแช็คสตาร์โดเนตจะเจอยังบอยเบิร์นครับคู่นี้เตะตอนเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีหลังจากนั้นตีสามล้วนๆโอ้โหบาเยอร์มิวนิกเจอเบนฟิก้าครับฟินยอร์ดนอตเตอร์ดัมเจออ่าตัวของอาเบซาบวกครับตัวของเซเวน่าสเวตด้าจะเจอกับบาร์เซโลนานะ Inter Milan โอ้โหกับ Arsenal ถือเป็นบิ๊กแมตช์เลยนะครับแล้วก็ปารีสเซงต์แชร์แมงนี่ก็เป็นบิ๊กแมตช์ครับจะเปิดบ้านเจอกับแอตเลติโกมาดริดครับสปาร์ตาปรากครับจะเจอกับเบรสและก็ตัวของ ม้าขาวสตุตการ์ดจะเจอกับแอตแลนตานะครับก็เป็น คู่ โปรแกรมของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในค่ำคืนนี้นะมาดูตลับอันดับอันดับตารางล่าสุดก่อนลิเวอร์พูลขึ้นไปสบายๆครับสี่นัดสี่แต้ม นะสี่นัดสี่แต้มเออสี่นัดสี่ชนะก็สี่นัดสี่แต้มเดี๋ยวแฟนหงมาสี่นัดสิบสองแต้มเต็มแม่ นะก็หล่อเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะแล้วก็ นอกนั้นก็สิบแต้มเก้าแต้มเจ็ดแต้มอะไรประมาณเนี้ยก็นะก็ว่ากันนะสปอร์ติ้งก็ขึ้นไปมอนาโกก็ขึ้นไปสิบแต้มเหมือนกันดอร์ทมุนด์แอสตันวิลล่าแมนซิตี้ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะมันผ่านมาได้แค่วันนี้จะจบครึ่งทางแล้ว เพราะแต่ละทีมจะต้องเล่นแปดแมตช์นะแต่ละทีมจะต้องเล่นแปดแมตช์วันนี้จะจบครึ่งทางแล้วจะสี่แมตช์แล้วจะเห็นหน้าเห็นหลังแล้วว่าจะเป็นยังไงครับเราจะขึ้นไปสิบแต้มได้ไหมอ่าก็เป็นบทที่ท้าทายสำหรับ Arsenal ของพี่มิเกลเดต้าในวันที่หลายคนบอกว่าปัญหารุมเร้าเหลือเกินทั้งปัญหาภายในและก็ภายนอก <laughs> ก็ ใครคิดยังไงไม่รู้แต่ผม move on นะผมไม่สนใจละเชียร์อย่างเดียวนะครับนักเตะทุกคนก็ต้องนะเมื่อวานบูโยซาก้าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็ลุ้นกันมาร์ติน เอเดการ์ดลงไหมวันในค่ำคืนนี้ด้วยจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนครับคืนนี้ตีสามอยู่เป็นเพื่อนกันนะครับ Arsenal บุก Inter Milan อ่ะก็ระหว่างดูบอลก็เคี้ยวไปด้วยแล้วกันครับแต่ดื่มน้ำเยอะๆนะเพราะพวกนี้มันก็โซเดียมเยอะนะก็เข้าใจนะของทะเลหมึกแก้วแดงครับหมึกแก้วคลาสสิกของTeeHuayนะครับขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะ สามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยพร้อมน้ำจิ้มครับถ้าสั่งสามกล่องก็คิดเพียงแค่กล่องละสามร้อยบาทนะเป็นแพ็กเกจก็ได้ครับสามกล่องเก้าร้อยถึงบ้านเลยนะครับก็ T O N T C R A B ครับทักทายกันมาได้นะครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับช่วยดูคลิปกันยาวๆอย่ากดข้ามโฆษณานะแล้วก็ เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เม้นต์กันเข้ามาครับว่าเป็นยังไงคืนนี้จะเป็นยังไงก็ทายสกอร์กันเข้ามาละกันนะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศเสร็จแล้วก็เดี๋ยวก็จะขอพักผ่อนเพราะวันนี้วันหยุด <laughs> ขอพักมากเก็บแรงคืนนี้ตีสามเจอกันครับคุณสุดยอดอยู่แล้วครับสวัสดีครับ